สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับนี้ครูหนานจะพาไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนรายวิชาสังคมสาระพระพุทธที่ห้องพระพุทธนะครับ ไปชมกับครูหนานครับ ความกตัญญูกตเวทีใช่ไหม ให้ดูทั้งสองรอบจึงจะรู้เรื่อง นะครับอ่ะนักเรียนดู เรื่องราวเรื่องนี้อัมพชาดกเนี่ยลูกเป็นเรื่องของ ชายหนุ่มคนหนึ่งใช่ไหม ที่ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ซึ่งอาจารย์ของเขาเนี่ยอยู่ในวรรณะจัณฑาลก็คือขอทานลูกเป็นวรรณะที่ต่ำที่สุดในสังคมอินเดีย นะแต่ อาจารย์ก็ได้บอกว่า ถ้ามีใครถามเนี่ยให้ตอบความจริงว่าอาจารย์เนี่ยเป็นใครแต่ชายหนุ่มคนนี้กลับไปบอกพระมหากษัตริย์ว่า อาจารย์ของตนเนี่ยเป็นฤาษีอยู่ในสำนักผู้ทิสาปาโมกนั่นแสดงว่าไม่ใช่จันทานนะครับมนต์นั้นก็เลยคลายความศักดิ์สิทธิ์ไปนี่ เขาสอนให้นักเรียนรู้ว่าอะไรลูก คนเราต้องมีความกตัญญูใช่ไหม ถึงแม้ครูหรือว่าอาจารย์จะมีวรรณะไหนก็ตามนะครับก็ต้องยอมรับในความเป็นอาจารย์นี่เขาสอนให้เรียนเรื่องความกตัญญูลูกความกตัญญูรู้คุณใครให้คุณแก่เราเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณกับคนนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับอัมพชาดกเขาจะสอนนักเรียนเรื่องความกตัญญูกตเวที นะครับซึ่งมันปลูกฝังให้เราเนี่ยเชื่อมไปได้หลายทางเลยกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์กตัญญูต่อผู้มีพระคุณของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้ เด็กรุ่นใหม่เป็นไงไม่ค่อยสนใจละเรื่องความกตัญญูนะครับการตอบแทนบุญคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นครูไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่ใครก็ได้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่เราเราต้องตอบแทนบุญคุณนั้นแม้แต่โรงเรียนใช่ไหมครับนักเรียนมาโรงเรียนทุกวันนี้นะเธอมีความรู้ เธอก็ต้องตอบแทนบุญคุณนะครับเขาให้เก็บขยะเขาให้มีจิตสาธารณะเธอก็ต้องทำไม่ใช่ว่าไม่ใช่ทำไม่ใช่บ้านฉันเนี่ยไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็จะสอนนักเรียนเรื่องความกตัญญูกตเวทีซึ่งมันต้องปลูกฝังอยู่ในจิตสำนึกของนักเรียนตั้งแต่วันนี้ ถ้าวันนี้เธอเห็นแก่ตัวเธอไม่ตอบแทนบุญคุณใครทั้งนั้น วันข้างหน้า สังคมไทยก็จะ มีแต่คนเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักบุญคุณใคร นะครับเพราะฉะนั้นนี้เขาปลูกฝังนักเรียนตั้งแต่วันนี้หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเรื่องกับเกี่ยวกับอัมพชาดกในเรื่องพุทธชาดกของพุทธเจ้านะครับก็ยังมีชาดกมากมายที่สอนเราทุกวันนี้นะนี่จะเป็นบรรยากาศในการทำงานนะครับ หลังจากการอธิบายเสร็จก็จะมีการทำงาน เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนได้ เรียนจริงนี่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ มีห้องพระพุทธครับ เรียนสาระพระพุทธก็ต้องมาเรียนในห้องพระพุทธศาสนาแบบนี้ ก็จะถือว่าได้บรรยากาศนะครับ มันก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ นี่โต๊ะทำงานก็จะมีอุปกรณ์เรื่องของการอัดเสียง การทำคลิปนะครับ ซึ่งครูหนานก็ทำคลิปเพื่อที่จะสอนให้เด็กๆนะครับ ได้ฮู้ได้หันจากของจริงนะครับ เราบ่ต้องมาจินตนาการเวลาสอนนะครับ การจินตนาการมันเป็นการเรียนการสอนแบบเดิมแล้วนะครับ ถ้าเรียนแบบปัจจุบันมันต้องเข้าถึงแบบนี้นะครับ ก็จะมีจอให้เด็กได้ดูนะครับ นี่หลังจากดูแล้วก็นี่นะครับ ทำงานต่อนะครับ นี่บรรยากาศการเรียนการสอนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นักเรียนชั้น ม.1/1 นะครับ โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษาในสาระพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้ครูหนานก็ได้สอนเรื่องชาดกนะครับ ก็คือเรื่องเล่าในอดีตชาติของพุทธเจ้า วันนี้ก็สอนให้นักเรียนได้รู้ว่าในครั้งหนึ่งพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นมาณพหนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นจัณฑาล แล้วก็สอนเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ อันนี้ก็ได้อธิบายให้นักเรียนดูพร้อมกับรับชมสื่อที่ได้จัดไว้ที่ผ่านจอทีวีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่านักเรียนได้เข้าใจเรื่องของความกตัญญูกตเวที ซึ่งมันจะปลูกฝังในจิตสำนึกของนักเรียนให้รู้จักบุญคุณคน ว่าใครทำดีกับเรา หรือว่าใครมีบุญคุณกับเรา ก็ต้องรู้จักที่จะตอบแทนบุญคุณ รวมไปถึงตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่ ตอบแทนบุญคุณชาติบ้านเมืองนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับการรับชมเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมของโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อม บายครูหนาน สำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ มีอะหยังผิดพลาดตังใด ผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปครูหนานได้ ครูหนานพร้อมรับฟังและจะปรับปรุงเรื่องของการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ครูหนานฝากไว้แค่นี้ ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ สวัสดีครับ